ก็ happy ดีค่ะ happy ค่ะ
คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกันค่ะ
เขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่ง ก็ปีกว่าค่ะมันก็เลยทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลย ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยส่ง เออคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ
อืม
ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะทุกคนค่ะ
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เออ ก็คงเป็นช่วง ประมาณช่วงงานศพอะค่ะ ที่รู้สึกจริงๆว่า เออเขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลออกมาพูดก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์แบบ แล้วพี่แอฟถึงค่อยจะแบบว่าค่อยเปิดเผยออกมา
ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือนนท์จะออกตัวเสมอว่า
ชัดเจน
เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็ เขาจะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเขามีความคิดเป็นแบบ
แล้วพี่แอฟตกใจในคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน
มันดูแบบทุกคนวิดวิวเลยอ่ะ
คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่าคือ ว่าเขาจะบอกนะว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่า
เดินหน้าเลย
พืชไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
ก็เชื่อว่าใครฟัง ก็คงยิ้มเหมือนแอฟแหละค่ะ แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงๆก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
อืมหลัง
แอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะก็คิดค่ะแล้วก็ในประเด็นที่มีคนเป็นห่วงแอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะ
มันสบายใจขึ้นไหมครับพี่แอฟพอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็สบายใจค่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคน ชัดเจนของเขาค่ะที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเองพูดก่อนค่ะแล้วก็มันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันค่ะซึ่งแต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็
อืม
เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนว่าไงบ้างครับสำหรับแก๊งเพื่อนพวกเราหรือว่าก่อนหน้านี้เคยไปมีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูป
อืมแก๊งไหนคะ
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ เอออะไรครับ
อ๋อเขาก็เขาสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แสดงว่าสองคนนี้คือผู้คุมความลับของเรา
ก็ค่ะนิดนึงนิดนึง
อ่ะแล้วแก๊งวันเกิดอะครับที่พี่ไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา
แกงพี่ป๊อปแกงพี่แอ
แก๊งพี่แอนแก๊งพี่ป๊อป
อ๋อ
น
ค่ะค่ะก็รู้ค่ะทราบค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับมีแซว
ก็แซวเรื่อยๆแซวเรื่อยๆก็จริงๆอ่ะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะทุกคนก็น่ารักมากๆเลยก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แม่แต่ว่าแม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่
เสื้อยีน
เออเขาบอกว่า
บังเอิญค่ะบังเอิญค่ะไม่
เอาบังเอิญ
ไม่ได้เสื้อคู่
บังเอิญค่ะไม่ได้เสื้อคู่ไม่ได้นัดกันค่ะไม่ได้นัดกัน
แล้วอย่างไรคราวที่แล้วมันเป็นแบบเหมือนใส่ธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวปะ
ไม่ได้นัดไม่เคยนัดค่ะไม่เคยนัดค่ะไม่ได้นัด
มาโพสต์แทนกันอยู่ที่พี่ดีเจเป้ ที่เราไปเม้นกันไปเม้นกันมา
อ๋อ
<laughs>
คือด้วยความสนิทกันกับพี่เป้ค่ะก็บางทีก็เล่นกันอ่ะ
แล้ววันนี้พี่แอฟสบายใจมากแค่ไหนกับทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าเหมือนถ้าพูดตามตรงคือมันปลดล็อกหมดแล้ว
มันลงตัวแล้ว
ค่ะสบายใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆที่ผ่านมาเราก็คุยกันแล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆคืออย่างที่แอฟบอกคือ ถ้าก่อนหน้านี้ใครจะเห็นจากการสัมภาษณ์คราวที่แล้วเนาะแอฟก็เคยพูดไปแล้วว่าเอามีคนไปเห็นไปทานข้าวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ที่นี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ไปก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะเพราะว่าเราคุยกันเราศึกษากันมันเป็นช่วงที่แบบเราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะทานข้าวเล่นกีฬาเราก็ไปตีแบด ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ความสนิทมันเพิ่มมากขึ้นไหมอาจารย์นับตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันมาถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะก็ต้องมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็เนี่ยแหละค่ะมันก็ผ่านระยะเวลาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆ
แต่
เหมือนเดิมค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบเป็นห่วงนะคะเพราะว่า คนก็เห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอดนะคะและแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอกไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงคือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีหลายๆบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็สำหรับแอฟนะมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดความรักมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันเนี้ยมันก็สำหรับแอฟมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตนะคะ
แสดง
แอปพัด
แสดงว่านะวันนี้ก็
ว่าพี่แอฟมีการ
อ่ะ
มีการแบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติโดยที่ไม่หวั่นแล้วใครจะจับตามองอะไรอย่างนี้
จะถาม
ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะคือก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องแบบ
มี
เราก็พยายามไปที่ที่แบบไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไรแบบนั้นค่ะแต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะจะทานข้าวจะคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
ไลฟ์สไตล์นี่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมแอฟ
ค่ะตอนนี้ก็เท่าที่อยู่มาก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อ่า แค่คาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
happy จริงๆแล้วว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ แอฟก็เต็มที่กับมันนะคะ
ครับ
ความคาดหวังมันก็ตอบลำบากเนาะก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับทุกๆเรื่องอะค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก ความคาดหวังในความรักนึงในการงานอะไรมันก็ทุกอย่างเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะแต่สุดท้ายปลายทางมันจะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะสุดท้ายจะได้รับผลตอบรับยังไงมันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมันนะคะ
อ่ะพี่แอฟไม่ขอถามนนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ
ค่ะ
นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมากแล้วจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับคำพูดคำนี้
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เออ
ก็คือเราก็คิดอะ
เขาบอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้เรายังไงบ้าง
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆถึงได้มีสถานะความเป็นแฟนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแอฟก็คือ
แอฟติดไหม
ติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่า ในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี้ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาวแต่ว่ามันหมายถึง จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส แล้วก็ความพร้อมอะค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้งสองคนนะคะ
แล้วพอวันนี้ทุกอย่างมันดูแบบ happy ending เลยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบ
ยังไม่ ending ยังไม่
วีดวาด
ยังไม่
ending
ยังต้องยังดูก่อน
ทุกคนดูแบบยิ้มไปกับเรามีความสุขไปกับเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า
ใจเย็นค่ะ
support เราแล้วเชียร์เราแบบ
โหแอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะตอนนี้เวลาไปไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ คือ
ยินดี
แอฟก็เขินนะบางทีคนบอกว่าแบบยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่ คือเขาเห็นเรา happy เขาก็ happy อะ
แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึงที่เป็นแบบหยอดกันไปหยอดกันมานี้แม่คือ ที่น้องไปฮ่องกงแล้วไม่แบบมีส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คือถ้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะคะแล้วก็เอาไปนว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากด้วยไม่ใช่แค่ทำงานเฉยๆบางทีก็
ต้อง
ได้เล่นกันแค่นี้แหละ
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่แม่ชอบลูกถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อ ชอบใส่สูทหรือว่าไม่ใส่สูท
เออ
หลังไมค์แหละ
นี่เคยเป็นผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟมาก่อนไหมถามได้ ใกล้กันผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟ
ยังไงนะ
ยังไงครับแม่
จริงๆยังไง สูทดำหรือไม่สูทดำ
ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อนเลย
มงลงตรงนี้แล้วนี่แม่
เอาแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
อ่า
แอป
ใช่พูดเหรอจะไม่ผิดเลยเหรอ
แอป
แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ
อุ๊ยแอฟก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วค่ะ
แอปขออีกนิดนึงขออนุญาตถามคือผ่านด่านปีใหม่เลยใช่ไหมคะ
ผ่านด่านมันจะหมายความว่ายังไงดีอ่ะคือเอาไปนว่าปีใหม่รับรู้ค่ะค่ะเพราะว่าสำหรับแอฟนะคะคือปีใหม่แล้วก็ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะแอฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
ครับพี่แอนผู้ติดต่อมาบ้างไหมครับเนี่ย
เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
อนาคตคงมีค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือแค่งานเดี่ยวของแต่ละคนมันก็เต็มมากๆพอดีมันอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแล้วก็ต่างคนต่างถ่ายละครคิวละครก็แน่นลาละครไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ก็ยังเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ